เฮ้ย ออกจากห้องน้ำเมื่อกี้นี่ เจอ นี่ไง เจองูอีกแล้ว งูยังระบาดนี่ งูยัง งูยัง โอ้ งูกินปลา งูกินปลา ไม่อันตราย ไม่อันตราย ไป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  เอา เข้ามาทำไมอีกแล้วเนี่ย โอ้โห อยู่ใต้เก้าอี้นี่เฉยเลย เดี๋ยวไอ้อ้วนมา อาบน้ำ ใส่คือบ่เห็น ไปทางไหนล่ะ นี่หลังตะกร้าปะ เอ้า คือเร็วแท้ เอ้า เร็วแท้ ทำไมเร็วจัง โอ้ ตกใจหนังยาง <laughs> โอ้ นู่น อยู่นู่น อยู่นู่น อยู่นี่ อยู่นี่ นี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว แม่ ตรงนี้ก็รกอยู่ ข้างใต้นี่ก็รกอยู่นะ เดี๋ยว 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 เอาไปไงล่ะทีนี้ เนี่ยอยู่คนเดียวซะด้วย เดี๋ยวเอาใส่ขวดก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เข้ามา เข้ามา นี่ เข้ามา เข้ามา ขดมา ขดมา เออ เสร็จ เรียบร้อย ขดอยู่ในอันนี้แหละ เดี๋ยวหาอะไรปิดก่อน เดี๋ยวมันจะออก แม่เล่นซะตกใจเลย เดี๋ยวเอาไปฝากคุณปุ้ยก่อน ผมอาบน้ำ โอ้ เครื่องบิน เดี๋ยวมาอาบน้ำหน้าบ้าน ไปหลังบ้าน เดี๋ยวเอาไปฝากคุณปุ้ยก่อน มาดูนี่ มาดูนี่ มีของมาฝาก เอามาดูตรงสว่างนี้ เราจะปล่อยลงนา
ว้าย
<laughs> อะไรวะ
จะปล่อยเลยลุงนะ
ไม่เป็นไรมันเป็นงูปลางูกินปลา
งูกินปลาก็ตามมีพิษคือกันหัน
ไม่มีหรอกไม่มีหรอกรุ่นนี้ไม่มีเอ้า ก็ว่าบ่มี ปล่อยไป เอาออกยังไงล่ะ
อุ้ยอุ้ยลุง
อู้กระโดดเลย
ไปสปริงเลยเห็นบ่
ฟึบไปแล้วพุ่นนี่ลงนาแล้ว งูป่างูป่า กระโดดเร็วเนาะ
เราจะใช้คืนอีกรอบ
กระโดดไหม โอ้แหนหน่อยเก่งซะเกินได้ยินเสียงแม่มานี่ นี่เก่งเหลือเกินพ่อคุณ
หาขนม
ได้ยินกับเอาเก็บขยะให้ คอยย่างออกจากห้องน้ำ อาบน้ำแล้วเนาะ กระโดดจุ๊บแม่แนวนี่เลยกระโดดแบบเมื่อกี้แหละ
อือ
เฮ้ยเขาก็เลยเอาอยู่ไหนเขาก็เลยตามไป ก็ไปดูตรงข้างๆที่เก้าอี้ที่นั่งนะค่อยลื้อออกมาเขายังไม่ได้เก็บเลยข้างใต้มันรกข้างใต้นั่นนะ
อ่า อ่าอ่า
อันตรายเลย ดีนะเป็นงูบ่มีพิษถ้าเป็นงูมีพิษนี่ออกมาเดินจากห้องน้ำนี่อันตรายขนาดเลย
ก็ระวังเลยช่วงนี้เห็นไหมเนี่ยมันชื้นและหญ้าเยอะ
งูเงี้ยวเขี้ยวขออากาศเย็นอากาศชื้น แต่ก็เดชะบุญปลอดภัยดี ประมาณนี้ละคลิปนี้ อัปเดตสั้นๆเจองูนะฮะทุกท่านแต่ไม่ใช่งูพิษ ปลอดภัยทั้งคนและงู ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ